มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คนดูตกใจเสกกานต์เปิดศึกกลางไลฟ์ คนดูอกสั่นขวัญแขวน คนดูต่างตกอกตกใจ เมื่อกานต์วิภากรทะเลาะเดือดกับเสกโลโซกลางไลฟ์ตลอด ยี่สิบ นาที ทำเอาชาวเน็ตพิมพ์ไม่หยุดใจเย็นๆ โดยวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กานต์วิภากรไลฟ์บน เฟซบุ๊ก ตัดพ้อด่าทอ เสกโลโซ จู่ๆเกิดเหตุไม่คาดฝันนะคะ เมื่อสามีโบกมือปัดโทรศัพท์ปลิว ทำเอาคนดูสะดุ้งตาแตก หวั่นวิตกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หลังจากนั้นเพราะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ต่อมากานต์วิภากรก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นพูดว่า มึงอย่ามายุ่งกับกู มึงไปอยู่โรงแรมก็ได้ เงินกูก็ให้มึง สิ่งที่กูทำไม่ใช่เพราะมึง เพราะลูกกู หลังจากนั้นเสกโลโซพยายามพูดปลอบใจเบาๆ ในระหว่างที่กานต์วิภากรตัดพ้อ ต่อเรื่องอาหารการกินที่สามีไม่รู้ใจ และยาที่ตนต้องกินทุกวัน แต่สามีไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง รวมถึงเรื่องในอดีต เรื่องของลูกต่างๆ หลังจากพูดไปสักระยะหนึ่งกานต์วิภากรก็ปิดไลฟ์ ใช้เวลาทั้งหมดในการไลฟ์ประมาณ ยี่สิบ นาที ระหว่างนั้นชาวเน็ตพยายามพิมพ์ให้ทั้งคู่ใจเย็น ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ